ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
มูลนิธิดังเชียงราย แฉเละ นายทุนไทยจีน หนุนว้าแดงยึดต้นน้ำ แถมหน่วยงานรัฐ เลี่ยงจัดการไม่กล้าแตะ กลายเป็นเรื่องที่แก้ไม่หายหรือยังไม่ได้แก้ เมื่อแม่น้ำกกมีสารปนเปื้อนรุนแรง โดยมาจากเหมืองที่ทางด้านของกองทัพว้าได้เปิดสัมปทานให้กับนายทุนจีนและไทย ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันนะคะ ที่ทาง The Critic แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน หกแปด ค่ะ นางเตือนใจดีเทศ อดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดเชียงราย และกรรมการผู้ก่อตั้ง มูลนิธิพัฒนาชุมชนและเขตภูเขา พร้อมทีมงานมูลนิธิพชภได้ไปลงพื้นที่บ้านผาใต้ ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งได้รับความเสียหายจากอุทกภัยน้ำกก พร้อมโคลนหลากท่วมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้ชาวบ้านก็ได้แสดงความกังวลเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่ากลัวว่าน้ำกกเนี่ยอาจจะหลากมาท่วมบ้านเรือนเสียหายซ้ำอีกในฤดูฝนที่จะมาถึงนี้ ที่สำคัญก็คือภายหลังตรวจพบว่ามีสารโลหะหนักปนเปื้อนในแม่น้ำกกทำให้ชาวบ้านเนี่ยรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย อย่างไรก็ตามมูลนิธิพชภได้แจ้งว่ามูลนิธิร่วมกับเครือข่ายชุมชนตลอดลำน้ำกก เจ็ด หมู่บ้าน ดำเนินการหารือเตรียมการรับมือน้ำหลากที่อาจจะเกิดขึ้นอีก นางเตือนใจกล่าวอีกนะคะว่าชาวบ้านได้รับแจ้งจากภาครัฐว่าขณะนี้น้ำกกปนเปื้อนสารพิษ ห้ามไม่ให้ใช้น้ำกกโดยตรง ทำให้เด็กๆลงเล่นน้ำก็ไม่ได้ ขณะที่ชาวบ้านที่ลงทุนค้าขายเพื่อรับการท่องเที่ยวไว้ก็เสียหายขาดทุนค่ะ วิถีชีวิตที่พึ่งพาแม่น้ำกกเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง โดยวัวควายที่เลี้ยงเอาไว้จะกินน้ำในแม่น้ำกกก็กินไม่ได้ ชาวบ้านที่ปลูกผักริมน้ำ ทำนาพืชผลเกษตร ก็ใช้น้ำในการเกษตรไม่ได้ ชาวบ้านที่ท่าตอนค่ะเล่าว่าเครือญาติที่อยู่ในฝั่งรัฐฉานทั้งที่ที่เมืองกก เมืองศาสตร์ เมืองยอน ต่างรู้กันว่าน้ำหลากท่วมมาจากตอนบนจนไปท่วมเมืองเชียงรายในครั้งที่ผ่านมา เพราะมีการเปิดหน้าดินอย่างมโหฬารเพื่อทำสวนยางพาราแล้วก็ทำเหมืองแร่เป็นทุนจากจีนรวมถึงการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของทุนไทย หากรัฐบาลไทยคุยกับรัฐบาลจีนก็น่าจะนำไปสู่การแก้ปัญหาครั้งนี้ได้ นางเตือนใจกล่าวค่ะ อดีตสมาชิกวุฒิสภานะคะกล่าวว่าปัจจุบันชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่ริมแม่น้ำกกในทุกพื้นที่ต่างตระหนักรู้ปัญหาการปนเปื้อนสารพิษแล้วก็มีความกังวลว่าจะแก้ไขอย่างไร ที่สำคัญก็คือเป็นห่วงเรื่องของอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นอีก ดังนั้นก็จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ภาครัฐจะต้องให้ข้อมูลตามความเป็นจริงแก่ประชาชน และรัฐบาลก็ต้องมีการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุด้วย ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ลลิตาหานวงศ์อาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านพม่ากล่าวค่ะว่าการที่น้ำในแม่น้ำกกปนเปื้อนสารหนู กลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศที่ไม่รู้จะจับมือใครดม แต่สำหรับตนเชื่อว่าทุนจีนมีส่วนเกี่ยวข้อง เพียงแต่หน่วยงานราชการยังเลี่ยงๆหลบๆที่จะพูดถึง ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าจะเลี่ยงไปทำไม การที่บางหน่วยงานบอกว่าไม่รู้ว่าเหมืองเป็นของบริษัทไหน การจะฟ้องก็ไม่รู้ว่าจะฟ้องใคร แต่คนในพื้นที่ต่างก็รู้กันดี เขาไม่ได้สนใจคนท้ายน้ำเลย ดูตัวอย่างกรณีแม่น้ำโขงเห็นได้ว่าจีนไม่ได้สนใจธรรมาภิบาลใดๆ คนที่อยู่ใต้เขื่อนจีนต่างประสบปัญหา เช่นเดียวกับทุนจีนที่เข้ามาทำเหมืองในเขตอารักขาของจีนคือรัฐว้าใต้ ได้ส่งผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมต่อชาวบ้านท้ายน้ำทั้งหมด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ลลิตากล่าวค่ะ และนักวิชาการผู้นี้นะคะยังกล่าวว่าในสังคมไทยก็เคยมีชาวบ้านที่ประสบปัญหาจากผลของการทำเหมืองทองมาแล้ว โดยชาวบ้านเป็นโรคแปลกๆค่ะ ดังนั้นเราจึงไม่ควรที่จะต้องเหนียมอายที่จะพูดถึงต้นต่อ ซึ่งสื่อมวลชนก็ระบุเอาไว้ชัดว่าที่ทำเหมืองในรัฐฉานซึ่งก็ดูได้ใน Google Earth ดังนั้นหากรัฐบาลไทยไม่ทำอะไรเลย ภาคประชาสังคมก็อาจจะต้องใช้แนวทางกฎหมายขึ้นมาต่อสู้ค่ะ โจทย์ตอนนี้หากเรารู้ว่าเป็นทุนจีนในเขตว้า ซึ่งเป็นพื้นที่รัฐซ้อนรัฐ รัฐบาลไทยก็คงทำอะไรชนกลุ่มน้อยไม่ได้เลย เพราะว่าติดในกรอบเดิมคือต้องดำเนินการโดยรัฐต่อรัฐหรือ จี ทู จี หากไทยส่งทูตหรือผู้ว่าไปเจรจากับว้าแดงตรงๆ ทางสภาบริหารแห่งรัฐพม่าหรือ เอส เอ ซี เขาก็คงไม่พอใจแล้วก็ส่งจดหมายมาประท้วง จริงๆรัฐไทยต้องออกจากกรอบนี้ให้ได้ก่อนแล้วมุ่งเป้าไปที่การแก้ปัญหาให้ประชาชนของเรา ตราบใดที่ประชาชนเราไม่สามารถเข้าถึงน้ำสะอาด ซึ่งเป็นบริการขั้นพื้นฐานหรือ Basic Service แสดงว่ารัฐล้มเหลวแล้ว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ลลิตากล่าวค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังบอกอีกว่าจากการตรวจสอบพบว่ากองทัพสหรัฐว้ามีหน่วยงานดูแลในเรื่องของการให้สัมปทานทำเหมืองแร่ ซึ่งเหมืองที่ใหญ่ที่สุดของรัฐว้าใต้ก็คือเหมืองดีบุกค่ะ ซึ่งมีการตรวจสอบพบว่าว้าให้สัมปทานทำเหมืองมากขึ้นหลังจากรัฐประหารในพม่าค่ะ ตอนนี้ไทยต้องคุยกับจีนเพื่อกดดันบริษัทเหมืองทองของชาวจีนในบริเวณต้นแม่น้ำกกและแม่น้ำสาย รัฐบาลไทยไม่ควรใช้คำว่าอาจจะเป็นทุนจีน คือตอนนี้ไม่ได้อาจแล้ว มันชัดเจนมากแล้วว่าเป็นบริษัทจีน แต่ว่ารัฐบาลไทยยังคิดไม่ออกว่าจะต้องติดต่อใคร ดอกเตอร์ลลิตากล่าว
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโน ของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ